ข้อที่ เจ็ดสิบแปด นะครับกำหนดชุดตัวเลขจำนวนเต็มบวก สิบ จำนวน ซึ่งค่าเฉลี่ยของข้อมูลชุดนี้คือ ยี่สิบเจ็ด และก็ หก ใน สิบ ของจำนวนนี้เป็นตัวเลขที่อยู่ระหว่าง สามสิบห้าถึงห้าสิบ ข้อความใดที่กล่าวเป็นไปไม่ได้เกี่ยวกับตัวเลขชุดนี้กอไก่บอกว่า สอง เป็นสมาชิกที่มีค่าต่ำที่สุดในข้อมูลชุดนี้นะฮะผมจะใส่ สอง ไปก่อนนะฮะแล้วเขาบอกว่า หก ใน สิบ ของจำนวนนี้หกในสิบ ของจำนวนชุดนี้เป็นเลขที่อยู่ระหว่าง สามสิบห้าถึงห้าสิบ นะครับ ก็คือผมจะใส่ สามสิบห้า ไป หก ช่องเนาะเพราะว่าเป็นเลขอย่างต่ำมินดัง ดังนั้นเจ็ดช่องนี้ ใช่เจ็ดช่องเจ็ดช่องนี้จะรวมกันได้ สองร้อยสิบสอง ซึ่งสิบช่องนี้ต้องรวมกันได้ เจ็ดร้อยสิบ มาจาก x bar เท่ากับ summation x ส่วน n เนาะแล้วเราก็รู้ว่า x bar คือ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ summation เท่ากับ summation ของ x ส่วน n n คือ สิบ ก็จะได้ว่า summation x ก็คือ สองร้อยเจ็ดสิบ นั่นเองครับ แล้วก็เอา สองร้อยเจ็ดสิบ มาลบกับ สองร้อยสิบสอง ก็จะเหลืออยู่ ห้าสิบแปด ก็คืออีกสามช่องนี้ต้องรวมกันแล้วได้ ห้าสิบแปด แล้วก็ถ้าใส่เลขสองไปสองตัว ตรงนี้ก็จะเป็น ห้าสิบสี่ ใช่ ห้าสิบสี่ ก็คือข้อกอไก่สามารถเกิดขึ้นได้ครับอ่าฮะถ้าอย่างนั้น ห้าสิบเจ็ด ถ้าอย่างนั้นผมก็จะทำดูเงื่อนไขที่สองนะครับ ห้าสิบเจ็ด สามารถเป็นสมาชิกที่มีค่าสูงสุดในข้อมูลชุดนี้ได้ ก็ตัดสองกลับ จะเป็นอย่างนี้ ถ้าผมใส่ ห้าสิบเจ็ด ไป ก็จะเป็น ตอนนี้ก็จะมีผลรวมของ เจ็ด ช่องนี้เป็น สองหกเจ็ด แล้วเนาะ ก็คือขาดอีก สาม จะเป็น สองร้อยเจ็ดสิบ ดังนั้นอีก สาม ช่องที่เหลือก็จะเป็น หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็ หนึ่ง ก็แปลว่าข้อขอไข่ก็เกิดขึ้นได้ ทีนี้ข้อคอควายบอกว่า สอง และ ห้าสิบเจ็ด สามารถเป็นข้อมูลในชุดนี้ได้ ดังนั้นผมก็จะรวม หนึ่ง กับ หนึ่ง ตรงนี้เป็น สอง เรารู้ว่าเก้าช่องนี้รวมกันแล้วได้สองร้อยเจ็ดสิบเนาะ ส่วนช่องนี้เราจะใส่อะไรไม่ได้เลย นอกนอกจากศูนย์เนาะแต่ว่า เขาบอกว่าต้องเป็นจำนวนเต็มบวกซึ่งศูนย์ไม่อยู่ในเซตของจำนวนเต็มบวก ดังนั้นข้อคอควายก็จะผิดนะครับตอบข้อคอควายครับผม